รีวิว PP การ์เด้นรีสอร์ท บรรยากาศสดชื่น อาหารอร่อย อร่อย อร่อย ปีกไก่ ปีกไก่ทอด
กินเลยกินเลย
ส้มตำ ตำปูปลาร้า น่าอร่อย ต้มแซ่บ เมนูสั่งได้ บริการถึงโต๊ะ ราคากันเอง มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยสำหรับเด็กน้อย อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชน
บรรยากาศโดยรอบ
บรรยากาศสวยมาก มีซุ้มพร้อม
มีที่พักด้วย
ใครมีดงมีเด็กกระเด้อนี่ ห้องพักมีอยู่3ห้อง ป่ายางร่มรื่นมาก เต้น เอ้ย ซุ่มนั่งก็มี บรรยากาศดี มีที่จัดเวทีให้พร้อมนี่ สวย
เต้นนะ
ไม่ต้องไปไกลดอก อยู่ใกล้ๆบ้านก็มีกิน มีสระว่ายน้ำพร้อม ตวม เอาอีกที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  เอาอีกทีอีกทีเฮ้ย ตวม
เบสยิ้มรอเลยเว้ย
นี่คนจะไปเรียนเนี่ยกินก่อนเติมพลังก่อนนี่ เติมพลังกันก่อน เดี๋ยวจัดไป